สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกันนะครับกับรองเท้า adizero ที่ บอกว่าติดค้างกันอยู่ 1 ตัวนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ Boston 10 นั่นเอง นี่ adizero Boston 10 นะครับ โฉมใหม่หมด Major Change ปรับตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดู ต้อง ขอย้อนกลับไปที่ Boston ตัวเก่าก่อน อันนี้คือ Boston 9 Boston 9 นะครับ ตัว Boston เนี่ยก็จะเป็นที่ชื่นชอบของนักวิ่ง หลายๆคน ในบ้านเราก็มีคนชอบเยอะเหมือนกัน เพราะว่าสังเกตได้จากคนจะชอบถามว่า Boston จะเข้ามา มีขายอีกหรือเปล่าครับ เพราะว่าคือบ้านเราเนี่ย Boston เนี่ยไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช่รุ่นทำตลาด บ้านเราจะเน้น Adios มากกว่า ดังนั้น Boston มันก็จะมีขายที่อาลีนะครับ ส่วนมากที่ผ่านๆมา ตั้งแต่ 6 7 8 9 เนี่ย เรียกว่าทรงไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่ นะครับ ก็จะเป็น lightweight training น้ำหนักอยู่ประมาณ 200 250 260 กรัม ไซส์ 9.5 UK นะครับ ถ้าไซส์ 8.5 UK น่าจะเบากว่าประมาณ240 ซึ่งตัวรองเท้าเองเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆกับ Adios ที่เป็นรองเท้าแข่งใช้แข่งได้ใช้ซ้อมได้ แต่ว่าของตัว Boston เนี่ย support จะเยอะกว่า พื้นจะหนากว่าทำให้วิ่ง ใช้วิ่งได้ง่ายกว่าเหมาะสำหรับคนที่วิ่งไม่ได้ใช้ความเร็วเท่าไหร่มากเท่า Adios นะครับ ทีนี้มาดูตัวใหม่เปลี่ยนไปยังไง ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใช้ Boost แล้วมันจะ ไม่มี Boost อยู่ที่พื้นเลย เปลี่ยนมาเป็น Lightstrike EVA กับ Lightstrike Pro ซึ่ง Lightstrike EVA ก็คือตัวเดียวกับSL20 20.2 ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันนะครับ ส่วน Lightstrike Pro ก็คือตัวเดียวกับ Adios Pro ตัว Prime X ตัว Adios 6 ตัวใหม่ก็จะเป็น Lightstrike Pro แบบนี้เหมือนกัน ซึ่งการวางตัวโฟมของเขาก็จะเป็น Lightstrike EVA ด้านล่าง แล้วก็ Lightstrike Pro ด้านบนนะครับ นอกจากนี้ยังมี Energy Rod อยู่ด้านในด้วย เหมือน Adios Pro เลย อยู่ระหว่างหน้าเท้าจนมาถึงประมาณกลางเท้า แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอตรงส้นเท้ายังมี carbon อีกครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู แผ่น carbon ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในขณะวิ่ง แข็งเหมือนกัน แล้วก็ตัว insole เนี่ย ผมมีความรู้สึกเองว่ามันบางกว่าปกติ มาดูที่ upper นะครับ upper เป็น ถ้าให้เราพูดมันก็คือผ้า 2 ชั้นนั่นเอง ด้านในเนี่ยจะเป็นเหมือน เรียกว่าเหมือนถุงเท้าเลย ถ้า Boston ตัวเดิมเนี่ยเขาจะมีผ้ายางยืดรัดตรงบริเวณหลังเท้า แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นผ้ายางยืด แต่ว่ามันคือทั้งชิ้น สีขาวที่เห็นด้านในครับ ถ้ามองด้านนี้จะเห็นมันจะมีรูตรงนี้อยู่ สองข้าง อ๋อด้านเดียวด้านนอก มันก็จะรัดเท้าเราเหมือนถุงเท้าเลย แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะคลุม มันจะมีอีกชั้นหนึ่งเป็น คล้ายๆเป็นเซรามิก แต่ว่าจะต่างจาก ของ Adios Pro 2 แต่ว่ายังยืดได้เหมือนกัน ก็กลายเป็นว่าเป็นเหมือนมี upper 2 ชั้น ด้านหน้าก็จะมีกำมะหยี่ ให้ความรู้สึกเป็นรองเท้าวิ่งแบบ วินเทจหน่อยๆ ส้นเท้าก็ แข็งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น heel cage ล็อกส้นเท้าได้ดี สเปคคร่าวๆนะครับ ตัวพื้น ก็คือความสูง 39.5 มิลลิเมตร ด้านหน้าเท้าสูง 31 มิลลิเมตร drop 8.5 มิล น้ำหนักคู่นี้ 286 กรัม ที่ไซส์ 8.5 UK ก็จะเห็นได้ว่า หนักขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าแลกมากับ support ที่มันมากขึ้น มากขึ้นแบบเยอะเลยอะเทียบกันดูของคู่กับ ดูความสูงของพื้น อันนี้ค่ะคนละไซส์กันนะครับ โหเกือบเท่าหนึ่งเลยอะ มาดูกันว่า รองเท้าคู่นี้เหมาะสำหรับอะไร ต้องบอกก่อนว่า Boston 10 ตั้งแต่ก่อนมาเนี่ยมันคือรองเท้าที่เอาไว้ใช้ซ้อมเป็นเรียกว่าเป็น daily training โดยเฉพาะอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ง่าย ใส่สบายใส่ได้ทุกโอกาสในการซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง วิ่ง jog วิ่ง ธรรมดาไปจนถึง tempo จะไปลงคอร์ดก็ได้ มันก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน Boston ตัวเดิมเนี่ยเขาก็จะเน้นความเบาแล้วก็ความทนนะครับ ส่วน ตัวใหม่เนี่ยคือเหมือนเขาจะ shift focus มานิดหนึ่งว่ามันเป็นยังเป็น daily training อยู่ แต่ว่าเขาเพิ่ม support มาให้เยอะมากทำให้ใส่ได้บ่อยขึ้น ความทนทานยังมีอยู่พื้นยังเป็น Continental เหมือนเดิม แต่เขาก็ยังใส่ตัว Energy Rod เนี่ย ทำให้สามารถวิ่งทำความเร็วก็ได้ เพราะว่า Energy Rod จริงๆเนี่ยตัวของมันเองเนี่ยถ้าเราวิ่งไม่เร็วถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ส่งผลให้เห็นเท่าที่ควร นะครับมันก็เลยทำให้ต้องวิ่งเร็ว ความเร็วที่แนะนำในการวิ่งของคู่นี้ Energy Rod เองเนี่ย จะให้เห็นผลของมันเนี่ยมันควรจะวิ่งที่ pace ประมาณ pace 5 หรือต่ำกว่า pace 5 ลงมา ดังนั้นถ้าเราวิ่งไม่ถึงใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นรองเท้า training ธรรมดา ซึ่ง ถ้าให้เทียบแล้ว ผมคิดว่ามันคล้ายๆกับ XR20 ที่ มีความเด้งมากกว่า ถ้าใครเคยใส่ XR20 มานะครับ จะรู้สึกว่าความรู้สึกของ lightstrike EVA มันเป็นยังไง บางคนอาจจะคิดว่าตัว lightstrike EVA มันเด่นเรื่องการ support การรองรับน้ำหนัก แต่ว่าเรื่อง energy return เนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เด่นเท่า Boost หรือว่าตัว lightstrike Pro นะครับ ตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนเพิ่ม lightstrike Pro ขึ้นมาให้ตอบโจทย์ด้านการ ส่งคืนแรง ดังนั้นถ้าเราวิ่ง โดยเฉพาะถ้าเราวิ่งลงเหมือนเราใช้ Adios Pro 2 วิ่งครับ ถ้าเราลงหน้าเท้าเนี่ย แล้วก็จังหวะที่เรา toe off มันจะได้ประโยชน์ทั้ง lightstrike Pro แล้วก็ Energy Rod เลย มันจะคล้ายๆใส่ Adios Pro วิ่งเลย แต่โอเคมันไม่ได้เบาเท่ากัน แล้วก็ไม่ได้เด้งเท่ากัน เป็นการซ้อมขาเราให้พร้อมกับ Adios Pro 2 ในวันแข่ง ลงส้นวิ่งได้ไหมลงส้นก็วิ่งได้ครับ มันก็จะลงที่ตัว lightstrike EVA เยอะหน่อย แล้วก็เราก็ต้อง roll เท้าเป็น rocker ให้มัน ลงไปที่ปลายเท้าให้ push ออกไปสำหรับ lightstrike EVA นะครับ ความรู้สึกมันอาจจะด้านๆแข็งหน่อยถ้าเทียบกับ Boost หรือว่าเทียบกับตัว lightstrike Pro นะครับ แต่ว่าเขาเด่นเรื่องการรองรับน้ำหนัก เวลาผมใส่วิ่งมันจะรู้สึกว่าเราลงน้ำหนักเนี่ยมันจะ safe มันจะช่วย รองรับน้ำหนักให้เราได้ดี แต่ว่าจังหวะที่ยกเท้าอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราต้องใช้แรงของเรายก มากกว่า วิ่งด้วย Boost หรือว่าด้วย Lightstrike Pro ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นข้อดีเพราะว่า มันจะช่วย ให้เราได้พัฒนากล้ามเนื้อ นะครับของขาไม่ว่าจะเป็น ส่วนน่องส่วนที่เราใช้ในการวิ่งเนี่ย มันทำให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อตรงนี้มากขึ้นเป็นพิเศษ ทำให้เวลาวันที่เราแข่งเนี่ยเราไปใส่ตัว Lightstrike Pro หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Adios Pro 2 หรือว่าใส่ Prime X เนี่ย มันจะช่วยให้เราวิ่งได้ง่ายขึ้น มันจะรู้สึกเบาเลย เอาพูดง่ายๆคือเหมือนแบบ เราใส่ weight ที่ขา ดังนั้นเวลาไปวิ่งแล้วถอด weight ออกมันก็ทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้น ขาเราจะแข็งแรงขึ้นนั่นเอง นะครับ ก็ฝากไว้ว่าเผื่อใครที่กำลังมองหารองเท้าสำหรับ daily training นะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่ง่าย ใส่วิ่งได้ตลอด แล้วก็จะบอกว่า upper เนี่ยตัวนี้ผมชอบมากเลย มันใส่สบายจริงๆ มันเหมือนใส่ถุงเท้า ลองดูนะครับ ตอนนี้วางขายแล้ว Boston 10 นะครับ 4.800 บาท หาซื้อได้ทุกที่เลย มีความทนทานมาก